มันต้องสุด โอ้โห อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย มันสุดจริงๆ โอ้ยดูดิ
เพราะว่าแต่งจอดอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่งจอใช่ไหมขับไปเรียนเปล่า
ครับ ขับไปเรียนคันนี้ครับ
อ๋อพี่มีอ๋อมี พี ซี เอ็กซ์ นะฮะมีตัวสำรอง
ครับ
อ๋อคันนี้ก็แต่งจอดมีออกทริปบ้าง
ครับ ครับผม
มีซิ่งบ้างนิดหน่อย
ครับ
อ่าโอเคโอเคเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตัดโครงตัดคานอะไรเรียบร้อย
ครับผม เรียบร้อยครับ
อ๋อ นี่นะฮะดูอ่ะ ตัดโครงอ่าด้านข้างนะครับแล้วก็ตัดตัวโครงด้านในเรียบร้อยนะครับเห็นป่ะ อ่าโอเค อ่ากล้องชัดๆไปเลยนะครับอ่าพี่ต้าพี่ต้าบอกโช้คหน่อยตัวนี้สูงเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบมิลครับ
สองร้อยแปดสิบมิลนะครับผมอาร์มจะเป็นอาร์มย่นคานกลมเล็กแบบเจาะและตัดคานเล็กด้วยนะครับ โอ้โห พี่พลอยเมียข่อยเอ้ย สุดแล้วสุดจริงๆคันนี้คือสุดสุดของที่สุดอ่ะเออเอาเรื่องอ่ะโอ้โหดุมยอดที่ใช้นานยังเนี่ย
ไปแลกมาครับ น่าจะสภาพน่าจะนานแล้วครับ
<laughs> ไปแลกมาใช่ไหม
ครับแต่ก่อน
เราไม่ได้ใช้นาน
แต่ก่อนใส่แม็กครับ
อ๋อแต่ก่อนใส่ล้อแม็กเหรอ
ครับ
ล้อแม็กยางเล็กอะนะ หรือยางใหญ่
ยางใหญ่ครับ
คือเป็นวัยรุ่นอินโดเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วก็มาเป็นทรงเชง
ครับ
เอาละครับผมวัยรุ่น อี แปด ห้าบสันดอกไม้ส่งเข้าประกวด อย่าละยังเจอนะ โอเคโอเคโอเค
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
แต่หอยอ่ะ โอ้โหโคตรจะเต็มกราฟครับน้องๆดูดิ โดมอันนี้รถใครโดม
รถน้องครับ
รถน้องมาลงมาหน่อยเดี๋ยวเราจะพาชมคันนี้นะครับคันนี้ทรงโอเคนะสวยนะ คือที่จะเอาลงช่องนะครับส่งมาได้นะครับถ้าทรงสวยสภาพรถโอเคลงช่องได้ครับแต่ว่ากลางน่ะผมขอแบบกลางแบบสุดตารางอ่ะเออ
โลน่า
แต่แกน
ตัดแกนสองนิ้วครับ แล้วก็ตัดแผงคอ
มองเห็นหรือเปล่า อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไล่นะครับ
แล้วก็โหลดขึ้นอีก
อ่ามียกแกนด้วย มีตัดแกนด้วยสองนิ้ว
ใช่ครับ
พร้อมกับตัดแผงคอ
ครับผม
นะครับมันอาจกล้องกล้องมันมองไม่เห็นไงจริงๆมันมองทะลุนู่นได้ไงแต่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า นะจะอยู่ข้างในเขาตัดแผงคอแล้วนะครับผม
วัดรอบวัดแบตครับ
อ๋อเหรอใช้งานได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เปิดให้ดูหน่อย
เอาไม่ได้
อ้าวโอ้จบเลยโดมเสียโลโก้เลยโดมโอ้โถเอ้ยมา เออ ไม่ตัดออกเว้ยเร็วๆเลยอันนี้เบาะกิจเลสซิ่งโปรนะครับ เนี่ยเฮ้ยพี่อยากรู้อ่ะไอ้อย่างเงี้ยสั่งที่ไหนวะ
ซื้อต่อ เด็กน้อยมาครับ
เอาซื้อต่อเด็กน้อยมา
ครับผม
ถ้าของใหม่ก็น่าจะใน Lazada Shopee ก็น่าจะมีนะครับ ต่อมาโช้คพอสนะครับผม ตัวนี้สูงกี่มิลพี่โดมรู้ไหม
สองเก้าห้าครับ
สองเก้าห้า นะครับ Porsche Factory แท้นะครับ ดูตรงสกรีนตรงนี้นะครับ อ่า ของแท้จะเขียนว่า Porsche Factory ถ้าเกิดเป็นงานเทียบน่าจะตีเป็นไอ้พวกน่าจะพวกวันท่งวันที่หรือรหัสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของมันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ติดหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะติดนะพี่
อ๋อนี่ อ๋อติดไว้เฮ้ย ไฟรถเชงไว้เขาเรียกไฟรถเชงเปิด โอ้โห ของมันต้องมีนะ อ่ะ ต่อมา arm เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไป arm อะไรครับเนี่ย พี่โดม
หางปลาครับ
หางปลานะครับทำไมมันยาวแท้วะ
น็อตมันยาวครับเลยต้องหา เหล็กรอง
โอ้โห อ๋อเนี่ยล้อมันยาวใช่ไหมเราต้องหาเหล็กรองไว้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วดูฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นยาวนะ ฝั่งนี้สั้นนะฮะเยดโด โคตรเอาอ่ะ arm ของโอลัน นะครับ เป็น arm ย่น เจาะ
คานกลมเล็ก
คานกลมเล็กนะฮะ ตัดโครงเรียบร้อยเห็นหรือเปล่า อ่า ตัดโครงเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเกิดจะเอาบางโคนไว้ใช่ไหม คือมันต้องยอมเสียตรงนี้
ใช่ครับ
มันต้องตัดออกหมดเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมโดม
ครับผม
โอ้ นี่นะครับ
เหลือครึ่งเดียว
ฟังเสียง ก็รถมันเบาอะครับน้องๆ โอ้โห โคตรสุด
เหลือกุ้งมาคันครับ
หนวดกุ้งทั้งคันนะครับ คือไล่เบาจริงๆนะเฮ้ยคันนี้นะ เฮโดมันจะไม่ธรรมดานะเนี่ยคันนี้ อ่ะ ขอบล้อ ล้อหลังเป็นยังไง หนึ่งจุดสี่ไหม
หนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสอง ยางสี่ห้าเก้าสิบเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับหน้าหลังเลย ทำไมขอบยาง เอ้ย ขอบแม็ก เอ้ย ขอบล้อ มันเป็นแปลกๆวะ เออ นี่นะ อ่ะ หนึ่งจุดสองเหมือนกันเว้ย เอาโชว์ดิก๊อปสารคามแบบไม่มีโลโก้ แรงหรือเปล่า เอาโอ้ยจาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอาเบิ้ลตั้งหน่อยดิเบิ้ลตั้งหน่อย ดับเลยดับเลยดับเลย โอเคนะครับ ฟังพอเป็นกระแสก็พอเนาะพี่โดมเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ด จี รถพี่โดมไปไหน
จอดอยู่บ้านครับ
จอดอยู่บ้าน คิดว่าจะมีอัปเดต อี พี ต่อไปไหม
มีครับ
อ่ะ รอรอชมรถโดมเลยดีกว่าเนาะ
Can I get a hiya?
สีขาว โอ้โห คิดไงเปลี่ยนสีดำมันเถื่อนใช่ไหม
ครับ
รอเปลี่ยนแนวหน่อย ท้าย ท่อ
ท่อโบ้สวนดอกไม้ครับ
ส่วนดอกไม้ สเต็ปเครื่องเป็นไง
แคมท่อครับ
แคมท่อสเตอร์
ครับ
เปลี่ยนแคม แคมของอะไร
ช่างแท็กครับ
ช่างแท็ก เขาอยู่ใส่วะ
อยู่ภูเวียงครับ
อ๋อ แท็กภูเวียง อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค แคมช่างแท็กนะครับ เราเคยจับ G ไหม
เคยครับ
เป็นไง จี พี เอส
ร้อยสามสิบไปลายๆครับ
ร้อยสามสิบไปลายๆอันนี้คือพอดเทียบ ท่านผู้ชม นี่คือพอดเทียบ นะฮะ มันจะมีข้อแตกต่างอยู่ อันนี้ใส่นานแล้วยังแฟง
ได้สองเดือนแล้วครับ
สองเดือน เออ ตัดโครงเรียบร้อย โอ้ my god โอ้โห
ตัดเมื่อวานครับ
ตัดเมื่อวานด้วย อือหือ โอ้โห โล่งๆอ่ะครับน้องๆดูดิ โอ้โห อ่าโอเคเอามาดุมย่อเปลี่ยนเรียบร้อย
เปลี่ยนเมื่อวานครับ
เปลี่ยนเมื่อวานอีก
ครับ
สุดจริงเพื่อนล้อล่ะเปลี่ยนเมื่อวานอีกเอ้ยยัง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  <laughs> ล้อตัวนี้ขอบเท่าไหร่แป้ง
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสองนะครับผมไซส์ยางล่ะ
สี่ห้าเก้าสิบครับ
สี่สิบห้าเก้าสิบวัยรุ่นกำลังฮิตนะครับผมจุกลมหายเรียบร้อยนะฮะกูขโมยไปแล้วฮะล้อเล่นเฉยๆนะฮะเอามามาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยมาเนี่ยที่ผมบอกว่ามีรอยอารยธรรมแฟรงค์ไปเจอมาแล้วเหรอ
อันนี้เฟรมเพื่อนครับ
อ๋อเฟรมเพื่อน ก็คือสับสับกับเพื่อนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เพื่อนเอาไป เจอมาอ๋อล้มมานะฮะเอาทีนี้ฝาดำโอ้โหบัดเจ้า ไปโซ่สมบุกสมบันมากเลยเฮ้ยฝาดำแม่จัน โอ้อย่างจูนโอ้โธ่ เรียกว่าพ่นเสียวด้วยเนี่ย
ของไอออมครับ
โอ้ของออมเดียโอ้ยังวะเนี่ยยังวะเนี่ยโอ้กล่องมันเหมือนเนาะพี่น้องเอ้ยว่ะ โอ้สุดจริงว่ะเฮ้ยเอออ่าโอเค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 ทีนี้ถามเรื่องล้อหน่อยแฟงเหมือนกันไหม
ครับ
ข้างหน้า
ใช่ครับหนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสองสี่ห้าเก้าสิบ เหมือนกันเลยมามาดูฝั่งขวากันหน่อยมา ฝั่งขวานะครับนี่นะครับผมเนี่ย อันนี้คืออะไรวะจัน
กึ่งแล้วรู้ครับว่ามันมีตัวนี้ครับ มันยึดอยู่ครับ ถ้าเอาออกมันจะไม่มีครับ
อ๋อ
มันจะหักง่ายครับ
อ๋อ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 เขากันไว้ให้มันแข็งแรง
ครับผม
เอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็ดูเอาละกันนะ อ๋อเนี่ยมันมีขาตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับชุดหน้าก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสติกเกอร์โอ้ยอย่างจนในหัวมีแต่ <laughs> โคตรเอาอะครับน้องๆคันนี้นะฮะโอ้โหใส่บางใหญ่ใจยาวเป็นที่เรียบร้อย โดดสัตว์นะครับน้องๆโอ้ยยังเจิน โคตรเอาอะสีดำคันนี้ ผมบอกแล้วครับรถเนี่ยไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้ครับลงช่องได้นะครับขอทรงได้สะอาดตาแค่นั้นพอนะฮะถามว่าคันนี้มันสะอาดไหมมันก็พอสมควรเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไปไป ใส่หมวกใส่หมวกเราต้อง safety นะฮะท่านผู้ชมนะเย้ด้าใส่หมวกโคตรเอา <laughs> ใส่ดีเด้อเอาดีเด้อ เอาว่ะดูแฟรงก์เฟิร์ตออกตัวเฮ้ย เอาว่ะเออถอดเกลียวพ่อมา โคตรเอา เออเฮ้ยอย่าฟอดดับอย่าฟอดดับ อย่าฟอดดับ ฟังเสียงฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอามาเลย ว้าวโอ้ my god เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ แก้วทำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว